เอาละครับ สวัสดีครับผม กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้วัตถุดิบที่เห็นเนี่ยเยอะเลยนะครับ เห็ดนะครับ อยู่ในช่วงของการที่ยังรักยัง love เห็ดอยู่นะครับ เห็ด lover มากช่วงนี้ เห็ดหลายอย่างครับ แล้วก็เคยทำเมนูต้มยำเห็ดไปแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมจะใช้เห็ดเนี่ยทำแกงเลียงกุ้งสดนะครับ กุ้งสดมีแล้ว มีใบตำลึง เด็ดไว้แล้วเรียบร้อย ความหอม มาจากใบแมงลักนะครับ ใบแมงลักหรือว่า ผักอีตู่ ไม่ใช่ผักลุงตู่แน่ๆผักหลังลุงตู่นี่ แหม <laughs> โอเค แล้วก็มีเครื่องนะครับ เครื่องสำหรับการทำแกงเลียงก็เหมือนทุกครั้งที่มาที่ทำนะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยพริกไทยดำหรือพริกไทยขาวนะครับ แล้วก็กะปิดีๆหน่อยประมาณสัก1ช้อนพูนๆ พริกขี้หนูเพิ่มความเผ็ดถ้าหากใครไม่ชอบเผ็ดมากก็ไม่ต้องใส่ตัวนี้ครับ กระชายนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็หอมแดง หอมแดงนี้ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะเลยครับ ใส่เยอะหน่อยได้ฮะ ไม่เป็นไร ไม่มีรสชาติจะได้ดีขึ้น ส่วนนี้เป็นปลาป่นนะครับ เป็นปลาป่นที่ผมป่นใน1ถ้วยเลย ผมต้องการน้ำแกงที่เข้มข้น แต่ก่อนอื่นก็จะต้องโขลกพริกแกง ปรุงรส ปรุงพื้นฐานนิดหน่อยด้วยซุปก้อน ปรุงรสด้วยเกลือ อาจจะมีน้ำปลานิดหน่อย แล้วก็มี โพดอ่อน ฟักทอง โอเค ตามเครื่องกันครับ ก่อนอื่นก็ตำพริกไทยก่อนเลยนะครับ พริกไทยเป็นเม็ดเนี่ยค่อยๆตำนะครับ อย่าเพิ่ง บูมบามตำรุนแรงนะ เพราะว่าเขาก็จะกระเด็นนะครับผม พอพริกไทยเสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกสด พริกละเอียดดีแล้วก็ เติมกระชายครับ กระชายเนี่ยครับเป็นพืชหัวนะ มันจะอยู่ในดินนะครับ เอามาใช้ก็ล้างขี้ดินออกให้หมดก่อนนะครับผม ระวังมันจะติดตามผิวนะครับ แล้วพอกระชายแหลกได้ที่แล้วก็ตามด้วยหอมแดงครับ หอมแดงนี่ใส่เยอะหน่อยเลยนะครับ ผมใส่ 7-8 หัวเนี่ย ใส่น้อยๆมันไม่รู้รสฮะ มันไม่ถึงเครื่อง แล้วครับ พอหอมแดงของเราเนี่ยครับแล่นใบแล้วคือ ก็ไม่ได้ตำละเอียดมากกันนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับกับ ปรุงพื้นฐานรสชาติของเราคือซุปก้อนนะครับ แล้วก็กะปิ 1ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ อร่อยจัง ย้ำๆตรงนี้เสร็จแล้วก็ตามด้วย ปลาแห้งป่น ผมเอาไปเข้าเครื่องปั่นนะครับ แล้วก็ผมผสมกุ้งแห้งไปนิดนึง กุ้งแห้งยังเหลือ ต้องการความเข้มข้นความหอมของเขา พอแล้วครับ เสร็จแล้วครับกับพริกแกง เดี๋ยวโขลกตอนแล้วก็เดี๋ยวเราไปแกงกันครับผม เมื่อตำเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็น้ำตั้งเตานะครับ ให้เดือดนะครับ ใช้น้ำประมาณครึ่งหม้อนะผมอะ แล้วก็ลงเลยครับ โอ้โห เนื้อ ปลาป่น <coughs> กลิ่นมาละ น้ำล้างครกสักหน่อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครกนะครับ โอ้โหโอ้ย ลืมตัว แล้วทีนี้ก็ปล่อยเดือดนะครับผม น้ำแกงเริ่มจะเดือดแล้วทีนี้ก็ลงผักได้เลยนะครับเอาผักที่สุกยากก่อนก็คือ อุ้ย ฟักทองนะครับ แล้วก็ ข้าวโพดอ่อน ปรุงรสนิดหน่อยพื้นฐานด้วยเกลือนะครับประมาณครึ่งช้อน ถ้าเค็มดีแล้วเราจะได้ไม่ต้องใส่น้ำปลาไงฮะ โอ้โหกลิ่นหอม ปลาย่างปลาแห้งกับกุ้งแห้งจริงๆเลย พอน้ำแกงเราเดือดนะครับเราทีนี้ก็มาเช็คดูว่าฟักทองเราสุกหรือยังฟักทองนี้ผมจะหั่นบางหน่อยนะครับเพราะว่าจะได้สุกได้ง่ายนะครับ ขนาดนี้โอเคแล้ว ฟักทองโอเคแล้วสุกแล้วทีนี้เติม เห็ดที่เหลือนะครับ เห็ดเข็มเห็ดเข็มทอง เห็ดฟางนะครับ เห็ดชิเมจิ แล้วก็เห็ดหูหนู เห็ดออรินจิ สารพัดเห็ดรวมนะครับเกิน5อย่างแน่นอน แล้วทีนี้ รอ ให้เห็ดสุกนะครับจากเห็ดสุกสดๆเนี่ย <laughs> ต้องรอให้เห็ดสุกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเติมผักที่เหลือ น้ำแกงเดือดอีกรอบนึงแล้วครับ โอเคทุกอย่างสุกแล้วครับ จากเห็ดสดกลายเป็นเห็ดสุก ชิมรสหน่อยสิ ว่ายังขาดอะไรหรือเปล่า โอ้ยร้อน หอม หอมปลาย่างหอมกระชายหอมพริกไทย โอ้โหหอมกะปิความเค็มพร่องไปนิดนึงเติมได้จากน้ำปลานะครับ ประมาณนิดหน่อย เหยาะๆนะครับ และทีนี้ก็พระเอกเลยครับ กุ้งนะครับ กุ้งสดๆการทำกุ้งหรือว่าการเอาขี้กุ้งออกผมทำให้ดูแล้วนะจากคลิปของการ กุ้งคั่วเกลือนะครับ ทำแค่นั้นแหละครับรับรองสะอาด ทีนี้ก็ตามด้วย ตำลึงของเราครับอ่อนๆที่เราเด็ดไว้ ซื้อมาจากร้านพี่ออน กุ้งเนี่ยครับสุกง่ายใส่ทีหลังได้เลยครับไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็ไม่คาว ล้างให้สะอาด เจอน้ำร้อนๆไปก็ สุกและกุ้ง สุดติ่งกระดิ่งแมวอ่ะ ดีงามพระราม8แล้วก็ผักตำลึงเนี่ยสุกง่ายเช่นกันนะครับ ปิดไฟ สุดท้ายจบแล้วจบกัน กับผักอีตู หรือผักใบแมงลักนั่นนะครับ แกงเลียงขาดไม่ได้นะครับใบแมงลัก กินกับขนมจีนก็อร่อยมาก เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปจัดจานกันครับผม เสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ มื้อเช้าของเรา กับแกง เลียงเห็ดรวม ใส่กุ้ง หอมมาก ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของเวลานี้แหละครับ ว้าว perfect หอมจุงเบย ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการชิมแล้วสิครับเนาะ ปิดฝาไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ร้อน <laughs> นี่แหละครับเมนูแสนง่ายกับผมว่าใครๆก็ทำได้นะ แต่เครื่องแกงนี่คือตามในรูปแบบที่ชอบความเข้มข้นได้เลยครับ ร้อน โหน้ำแกง เชงเชงของเรานี่ โหตายตายตาย หอม ความเป็น พริกไทยนะครับกระชาย แล้วก็หอมกะปินิดๆแล้วก็ผสมกับ น้ำแกงที่พอเห็ดมันไปลงแล้วเนี่ย โหและกลิ่นของผักใบตู่นะคือใบแมงลักอ่ะหอมมากจริงๆเป็นรสชาติที่ผมชอบเข้มข้น คือมันจะต้องมีเผ็ดเด้งมานิดๆจาก พริกขี้หนูที่เราทำไปนะครับที่เราตามไปด้วย กุ้งสดมาก กุ้งเนี่ยครับ ใส่เมนูไหนปุ๊บก็ดูไฮโซเลยนะ <laughs> โอเค กินแกงเลียงไปฟังเสียงนกกระเหว่าไป ฟินอ่ะ โอ้ตาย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  อร่อยจุงเบย โอ้ฟักทองเปื่อยได้ที่แหละเปื่อยเกินไปป่ะเนี่ย มื้อเช้าเบาๆดีต่อสุขภาพแล้วก็เหมาะกับช่วงอากาศเย็นๆนะฮะ ผักล้วนๆเห็ดล้วนๆ ตำลึงหวานๆ โอ้เห็ดกรอบมาก เห็ดออรินจิอ่ะ โอ้สุขีสุขขัง ดีงามพระรามเก้าเลย คือมันมีความอุ่นของน้ำแกงแล้วก็ มีความเผ็ดร้อนของพริกไทยด้วย perfect สดคล่องคอกัน กุ้งของเรากุ้งของเรา กุ้งตัวโตมาก เนื้อขาวจั๊วะเลย วิธีการทำกุ้งนี่ครับทำให้ดูแล้วนะครับ เอาขี้ตรงหัวออกด้วยแล้วขี้ตรงกลางลำตัวออกด้วยคือเส้นดำมันนะครับ จะได้กินแล้วอย่างไม่เหม็นนะ เต็มเต็ม perfect ลงตัว น้ำแกงเข้มข้น ไม่จืด นี่แหละครับ งั้นเอาเป็นว่านะครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนวันนี้ชวนทุกคนทำ เมนูแกงเห็ดรวมใส่กุ้งสดนะครับ พริกแกงก็ตำไม่ยากนะครับก็คือชอบ รสจัดหน่อยก็เติมพริกลงไปนะครับผมแต่พริกไทยเนี่ยขาดไม่ได้นะกระชายสักนิดหนึ่ง คล่องคอ งั้นเอาเป็นว่าในวันนี้นายแทนต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวก็ <laughs> กินมากไปเดี๋ยวจะเสียมารยาทจริงๆก็ต้องต่อแน่นอนครับแต่ว่าขอลาก่อนก็คือถ้ามีประโยชน์นำไปใช้นะครับถือว่าเรามาแชร์เมนู อาหารแซ่บๆบ้านๆกัน ถ้ามีประโยชน์ก็นำไปใช้ได้เลยนะครับผมนำไปลองทำกินดูอร่อยแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันเมนูหน้านะครับอย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สำหรับวันนี้นายแทนน้ำลายแตกไม่สามารถคุยต่อได้แล้วเดี๋ยวเจอกันเมนูหน้าครับขอตัวนะครับสวัสดีครับผม